สวัสดีค่ะ วันนี้พามาชมบ้านเดี่ยวที่กิโลห้านะคะ ตรงนี้นะคะเป็นบ้านเดี่ยวนะคะ ติดถนนซอยนะคะ ในอนาคตสามารถทำร้านค้าขายได้เลยนะคะ เดี๋ยวเข้าไปดูในบ้านกัน ตัวนี้จอดรถได้สองคันนะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นปลูกสวนหรือทำศาลานั่งเล่นอะไรก็ได้ หรือว่าลูกค้าจะทำเป็นออฟฟิศค้าขายได้เลยนะคะ ตรงนี้ นี่นะคะ เข้าไปชมในบ้านกันค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นห้องโถงนะคะ นี่ตัวนี้นะคะ หน้าต่างนะคะ ตรงนี้อ่ะไปดูห้องนอนกัน ฝั่งห้องนอนเราก็จะตรงนี้นะคะสองห้องนอน ห้องนอนที่หนึ่งค่ะ และห้องนอนที่สองค่ะ ตรงนี้นะคะเราสามารถตั้งโต๊ะรับประทานอาหารนะคะ บริเวณนี้ เข้ามาด้านในนะคะจะเป็นห้องน้ำนะคะ ตัวนี้ โถสุขภัณฑ์ของโมย่านะคะ สุขภัณฑ์ที่สวยก็คือจะต้องเป็นโถเดียวกันนะคะ มันถึงจะสวยแล้วมันก็แพงด้วยค่ะ ตัวนี้ก็เช่นเดียวกันอ่างล้างหน้าของโมย่านะคะ แล้วก็อันนี้ลายกระเบื้องก็สวยงามนะคะ ตัวนี้เป็นห้องน้ำส่วนกลางนะคะ เข้ามาอีกหนึ่งห้องนอนนะคะ อีกหนึ่งห้องนอนก็จะมีห้องน้ำในตัว มีห้องน้ำในตัวนะคะ นี่นะคะสุขภัณฑ์ชิ้นเดียวนะคะของโมย่าแล้วก็จะแยกบริเวณส่วนแห้งส่วนเปียกชัดเจนนะคะ ตรงนี้ก็เป็นบริเวณอาบน้ำนะคะ มีช่องระบายอากาศ ก็จะทำให้ห้องน้ำไม่ชื้นนะคะ ก็เป็นห้องนอนที่ที่สามที่จะมีห้องน้ำในตัวนะคะ และฝั่งนี้จะเป็นห้องครัวค่ะ ห้องครัวเราก็ได้ทำเคาน์เตอร์ไว้ให้แล้วนะคะ แล้วก็มีซิงค์ล้างมือให้เลย ตรงนี้ก็ติดเตาได้เลยค่ะ แล้วก็มีหน้าต่างระบายอากาศให้นะคะ แล้วก็เปิดออกไปบริเวณหลังบ้านค่ะ หลังบ้านลูกค้าจะต่อเติมแบบนี้ก็ได้นะคะ อันนี้เราขายไปแล้วนะคะ จะต่อเติมเป็นห้องปิดทึบก็ได้นะคะ ฝั่งนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดู รอบบ้านกัน ฝั่งนี้พระอาทิตย์ตกด้วยนะคะ อากาศดีมากๆเลยค่ะ ลมเข้าดีมากๆเลยนะคะ ฝั่งนี้หันทางทิศใต้ห้องนอนทุกห้องก็จะลมเย็นนะคะ เพราะว่าฝั่งนี้ก็คือทิศใต้นะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เจอเลยค่ะ อันนี้หน้าบ้านนะคะ ลูกค้า ตรงนี้นะคะ ก็ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ บ้านเดี่ยวที่กิโลห้านะคะ สามห้องนอน สองห้องน้ำค่ะ สองที่จอดรถนะคะ นี่ค่ะ ไอ ดี ไลน์ ซี เอช โอ เอ็ม สองแปดเก้าเก้า นะคะ เบอร์โทร ศูนย์ หก ห้า สาม สอง เก้า แปด สอง สอง สี่ ค่ะ